คดีนี้เริ่มตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
นะในเขตพื้นที่การศึกษาตอนนั้นก็ไปเจอที่นครราชสีมาแต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับสองภาคใหญ่ก็คืออีสานกับเหนือ
อ่า ครับ
ประมาณสิบแปดจังหวัด
อืม
แต่ก็ไปเริ่มตั้งข้อสังเกตได้ตรงนั้นวงเงินประมาณ สี่พัน เอ่อ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา ศาลฎีกาแผนกคดีทางการเมืองประทับรับฟ้องและสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ของสามสสทันทีครับ
สามสสนั้นประกอบโดยใครบ้างครับครอบครัวของรัตนเศรษฐ์ที่เป็นนักการเมืองทั้งสิ้นครับและผลของการ ตัดสินให้พ้นหน้าที่นี่แหละครับ ทำให้เกมการเมืองเปลี่ยนทันทีและการพ้นหน้าที่ในระลอกนี้แม้แต่เจ้าตัว ก็ยังงงงครับ
ครับ
งงยังไงสถานการณ์ร้อนๆตอนนี้ ต้องไม่มีอะไรเกินกว่าเรื่องคดีฟุตซอล
เพราะมันไม่ใช่เรื่องของคดีฟุตซอลหรือว่าคดีทางการเมืองอย่างเดียว
อืม
แต่มันเกี่ยวข้องส่งผลกระทบต่อการเมืองและไม่ใช่ส่งผลกระทบต่อการเมืองแค่แบบเล็กน้อยนะฮะ
ครับ
เรื่องใหญ่ด้วย
เป็นเรื่องใหญ่ที่มีคดีว่าด้วยเรื่องของการแปลงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ครับ
ลงไปเพื่อสร้างสนามฟุตซอล ในพื้นที่เขตการศึกษา และปรากฏว่าเป็นคดีความว่า หนึ่งมีการผันงบประมาณไปแล้ว จัดซื้อจัดจ้างมีการทุจริตสองนักการเมืองเข้าไปกำกับดูแลและก่อให้เกิดปัญหาคดีนี้ผ่านมา
กี่ปีเก้าปีคดีนี้เริ่มต้นตอนปี
ร่วมเก้าปี
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
นะในเขตพื้นที่การศึกษาตอนนั้นก็ไปเจอที่นครราชสีมาแต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับสองภาคใหญ่ก็คืออีสานกับเหนือ
อ่า ครับ
ประมาณสิบแปดจังหวัด
อืม
แต่ก็ไปเริ่มตั้งข้อสังเกตได้ตรงนั้นวงเงินประมาณ สี่พัน เอ่อ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท
อืม
อ่าโดยสั่งการให้พวกตัวเองเนี่ยประสานคือมันเป็นเรื่องของสามขา
ค่ะ
ขาแรกแน่นอนพี่โอทราบอยู่แล้วขานักการเมือง
ครับ
ขาที่สองขาอะไรขาขาข้า
ขาข้าราชการประจำ
ข้าราชการ ขาที่สาม
พ่อค้า
พ่อค้านักธุรกิจเป็นทฤษฎีโกงสามขาทำไมมันเกี่ยวกับสามขา
<laughs> คดีนี้สุดท้ายมีการร้องและปปชชี้มูลครับ
ครับ
ลองไล่ดูมาสิ
เก้าปีโอ้โห่
นู นที่ไหนล่ะ
มานู่นแล้วเมื่อปีห้าห้าไง
เกิดปีห้าห้ากว่าปปชจะชี้มูลได้ไต่สวนกันยาวนาน
สมัยรัฐบาล สมัยรัฐบาลไหนคุณยิ่งลักษณ์
ยิ่งลักษณ์
อืม
คุณดูนะเกิดที่จังหวัดไหนบ้างทำไมบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และร้อนฉ่าดูนี่เชียงรายเชียงใหม่อุตรดิตถ์น่านพิษณุโลกพะเยาตากนครราชสีมามุกดาหารอำนาจเจริญรู้ไหมคดีนี้ในระหว่างทางที่จะเกิดการตัดสิน
ครับ
ในการรับฟ้องและให้สส สามคน
อืม
หยุดการปฏิบัติหน้าที่ทันทีนั้นบรรดาครู
อืม
ถูกฟ้องและพ้นตำแหน่งกันระนาวเลย
จำได้ตอนนั้นมีมาร้องห่มร้องไห้เยอะนะ ว่าเหมือนตัวเองโอ้โหบางบางบางคนบอกเซ็นไม่รู้เรื่องคือไม่ใช่เรื่องของแบบการใช้วัสดุ
อืม
ใช้อุปกรณ์ในการพื้นที่สนามฟุตบอลไม่ตรงสเปคอย่างเดียวไม่ใช่แค่นั้นฮะ
ครับ อ่า
มันเกี่ยวข้องกับการเขาเรียกทุจริตเชิงนโยบาย
พอหลังจากนั้นร้องกันไปร้องกันมาปปชไปสรุปเรื่องชี้มูล
ครั้งแรกเลยสำนวนแรกเมื่อปีหกสอง
คุณดูนะ
หกสำนวน
ผ่านไปทั้งหมดปีห้าห้า หกสองเนี่ยปาไปเจ็ดปีจากนั้นจึงเพิ่มอีกหกสำนวน
ใช่
ตอนแรกบอกว่าจะฟ้องไม่ฟ้องเพราะอายุที่ปปชเสนอไปให้อัยการมันหมดเวลาพอดีแต่สุดท้ายอัยการตั้งทีมขึ้นมาแล้วสั่งฟ้องมาปีหกสามพี่วี
โอ้ วันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา ศาลฎีกาแผนกคดีทางการเมืองประทับรับฟ้องและสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ของสามสสทันทีครับ
สามสสนั้นประกอบโดยใครบ้างครับครอบครัวของรัตนเศรษฐ์ที่เป็นนักการเมืองทั้งสิ้นครับและผลของการ ตัดสินให้พ้นหน้าที่นี่แหละครับ ทำให้เกมการเมืองเปลี่ยนทันทีและการพ้นหน้าที่ในระลอกนี้แม้แต่เจ้าตัว ก็ยังงงงครับ
ครับ
งงยังไงคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ให้สัมภาษณ์
บอกแบบนี้ไม่เป็นไรไปได้แค่ไหนก็แค่นั้น
อืม
อ่าหยุดแค่ไหนก็หยุดแค่นั้นคนอื่นเขาไม่ได้เตรียมตัวเลยเขาไปปุ๊บปั๊บก็มี
ครับ อืม อืม
เห็นยังแต่เรื่องนี้ผมรู้มาตั้งตั้งนานแล้ว
ครับ
ผมก็เตรียมใจเห็นยัง
อ่าอ่า
เตรียมอะไรไว้ตั้งนานมาประมาณสองปีแล้ว
อ่า
และส่วนตัวก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองและมั่นใจในความยุติธรรมของศาล
ครับ ในวันที่สามพฤศจิกายน
วันนี้
วันนี้
ให้สัมภาษณ์
คุณวิรัชให้สัมภาษณ์สะท้อนถึงความยังไม่รู้เลยเพราะเมื่อวันที่สองตอนบ่ายสามโมง
อืม
เข้าร่วมประชุมพรรคกับหัวหน้าพรรคและเสนอว่าเงื่อนไขในการทำงานของสสควรจะเป็นเช่นไร
ตอนเย็นยังกลับไปประชุมพรรคอีกรอบเลย
ถูกต้อง
เออ
และพอนักข่าวไปถาม
นี่เลยวันนี้
ท่านบอกว่าอย่างนี้ครับผมได้ทำเรื่องเพื่อขอเอกสารการพิจารณาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตามตำแหน่งทางการเมืองมาพิจารณาแล้ว
อืม
เนื่องจากเดิมเนี่ยศาลเนี่ยนัดคำสั่งประทับรับฟ้องในวันที่ยี่สิบธันวา
อืม
ยังเข้าใจว่ายี่สิบธันวา
ครับ
แต่พอมีมติออกมาช่วงค่ำวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
อืม
ทำให้อยากเห็นเอกสาร
อืม
และสำนวนการพิจารณาคดีว่าเป็นอย่างไรเจ้าตัวก็ยังมึนๆงงๆเกมนี้ในทางการเมืองเขาบอกว่ามีรัศมีทำการอะไรบางอย่าง